สนับสนุนโดย ผดุงธรรมค้าไม้ แหล่งค้าไม้แปรรูปที่ใหญ่ที่สุด และถูกที่สุดในจังหวัดร้อยเอ็ด ผดุงธรรมค้าไม้ จำหน่ายไม้แปรรูป วงกบ ประตู หน้าต่าง และวัสดุก่อสร้าง ทั้งปลีกและส่ง บริการส่งถึงที่ นึกถึงไม้แปรรูปทุกชนิด คิดถึงผดุงธรรมค้าไม้ ถนนร้อยเอ็ดโพนทอง บ้านหนองผักแว่น โทรศัพท์ ศูนย์สี่สาม ห้าสองสอง สองสองเจ็ด ร้านก้าวเจริญร้อยเอ็ด ศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์และอุปกรณ์เสริมสวยทุกชนิด อาทิ เครื่องอบไอน้ำ ไดร์เป่าผม โลไฟฟ้า เครื่องดัดสปา เตียงสระผม เก้าอี้บาร์เบอร์ ครีมย้อมผมปิดผมขาว เกลือขัดผิว สมุนไพรขัดหน้าขาว ทรีทเมนต์ hair spa และขอแนะนำผลิตภัณฑ์ เอส พี วี Super Inter หอมนุ่ม ประกายสดใส ใส่ใจคุณภาพเส้นผม ด้วยครีมย้อมผมสูตรน้ำนม บริการส่งสินค้าฟรี ร้านก้าวเจริญร้อยเอ็ด บริการลับคมปัตตาเลี่ยน ซ่อมไดร์เป่าผม โลไฟฟ้า ที่หนีบผม ร้านก้าวเจริญร้อยเอ็ด บริเวณโรงหนังสิริพรเก่า ตลาดหนองแคน อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด ร้านก้าวเจริญร้อยเอ็ด ครบเครื่องเรื่องเสริมสวย
มันก็ต้องสวยไว้ก่อน
อี้เหวิน ชานมไข่มุก ร้านอี้เหวิน ชานมไข่มุก ตัวแทนจำหน่าย วัตถุดิบชานมไข่มุก แก้วพลาสติก กล่องโฟม หลอดกาแฟ ผงกาแฟ น้ำหวานทุกรส แป้งทำขนม เนย แยม หมูหยอง น้ำพริกเผา นอกจากนี้ยังเป็นตัวแทนจำหน่าย นมข้นหวานเดลี่แชมป์ จำหน่ายทั้งปลีกและส่ง อี้เหวิน ชานมไข่มุก ถนนผดุงพาณิชย์ คิวรถกกจันทร์ อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด โทรศัพท์ ศูนย์สี่สาม ห้าหนึ่งห้า ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อี้เหวิน ชานมไข่มุก
盼望你早日回心意。
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำ
คุณพ่อคะแล้วไอ้ปลานี่มันมีปลาอะไรบ้างคะคุณพ่อ
ปลาส่วนใหญ่ก็เป็นปลาบึกลูกผสมครับแล้วก็ปลานิลปลาในปลาจระเม็ด
อ๋อมีหลายชนิดรวมกัน
มีมีหลายชนิดรวมกัน
นะคะไม่มีปัญหาเรื่องมันกินกันเองเหรอ
ก็ก็อาจจะมีบ้างนะครับพวกปลาช่อนก็ไล่กินพวกปลาซิว
อ๋อ พวกไหนที่มันตัวเล็กมันก็โดนกิน
ครับ ครับส่วนปลาบึกลูกผสมนี่จะไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์ด้วยกัน จะกินเฉพาะพืช
ค่ะ
ทีนี้นี่น้ำมันแห้งไว
ค่ะ
ลดลงเลย ปลาก็เลยแน่น
ค่ะ เป็ดเนี่ยนะคะมันไม่กินปลาคุณพ่อเหรอคะ
อ๋อเป็ดนี่มันคงกินปลาตัวใหญ่ไม่ได้ครับ
ค่ะ
ส่วนปลาตัวเล็กพวกก้องหอย ก้องโอ้กุ้งหอยกุ้งหอยต่างๆก็คงจะกินอยู่
กุ้ง กุ้งหอย อ๋อมันกินกุ้งหอยปลามันตัวใหญ่เกินไปใช่ไหมคะ
ปลาปลาตัวใหญ่ก็กินพวกปลาซิวปลาอะไรกัน
อ๋อ ค่ะ
ก็อาจจะมีการกินกันบ้าง
ทำไมมันมีแค่สองตัวเองล่ะคะคุณพ่อ
<laughs>
เลี้ยงไว้ดูเหรอคะ
ปลามันเลี้ยงไว้แต่มันมันเหลือแค่นี้เอง
ค่ะ น่าจะเลี้ยงไว้เยอะๆเนาะ
ครับ
ให้มันมาเป็นเพื่อนกันเยอะๆออกไข่ด้วยไหมคะเป็ดสองตัว
อ๋อเป็ดนี่เมื่อก่อนมีอยู่ยี่สิบกว่าตัวนะครับแล้วพอดี
นะคะ
เกิดน้ำท่วมพอน้ำท่วมมันก็เลยออกไปข้างนอก
อืม ค่ะ
ออกไปข้างนอกมันเลยก็หายไปก็เลยเหลือไปกับน้ำ
ไปกับน้ำเลยใช่ไหมคะ
ก็หากินอยู่แถวๆนี้แหละก็แค่แค่สองตัว
อ๋อเหลือเป็นแค่สองตัว อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียคะเนี่ย
ตัวผู้ครับ
ทั้งสองเลยเหรอคะ
ทั้งสอง
ความมุ่งมั่นยังมีอยู่ ยังต้องสู้ต้องทำทุกอย่าง อยู่บนทางที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว ยังต้องคิดต้องทำดี ต้องมานะภาคเพียรเข้าไป แต่ดวงดาวไม่ใช่
ค่ะอันนี้เขาเรียกว่าดอกการะเวกนะคะซึ่งอยู่ในสวนของคุณพ่อไพบูลย์เองค่ะ แล้วนี่นี่นี่รังนกมาดูรังนก คุณพ่อเอาเก็บไว้นี่เลยเหรอ
ครับ
แล้วไหนละทางเข้ามันอ่ะ
โอ้นั่นนั่น
ไม่เห็นมีทางมันเข้าเลย
มันออกแล้วมันหมดแล้วมั้ง
อ๋อมันไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีแล้ว
เอาไว้นี่
แต่ตอนเช้าตอนเย็นนี่เสียงนก เขาเยอะ นกเขาเยอะ
นี่ ผู้ชมคะนี่ก็คือเอ่อเรียกว่าเป็นสวน
ครับเป็นแปลงดอกชมจันทร์ครับ
ของ ต้น ต้นชมจันทร์นะคะ ซึ่งก็คล้ายๆกับต้นถั่วนะคะ คุณพ่อคุณพ่อคะอยากจะให้คุณพ่อพูดถึงเรื่องของการปลูกการดูแล เพราะว่าหนูสังเกตเห็นมีร่องน้ำด้วย
ครับ
และมีสายดำๆพาดมานี่คือสปริงน้ำใช่ไหมคะ
ครับใช่
ให้คุณพ่ออธิบายนิดนึงค่ะ เริ่มจากการดูแลเลยค่ะ
ครับ